การสร้างภาพเคลื่อนไหวกับ Photoshop CS ขั้นตอนที่ 1 ปิดรูปภาพจากที่เราต้องการ 1 รูป แล้วเปลี่ยนชื่อ Layer จากนั้นใช้คำสั่ง Create New Layer เพื่อสร้าง Layer ขึ้นมาใหม่ เพื่อเปิดรูปภาพไฟล์ที่ต้องเตรียมไว้ใส่ Layer ที่ 2 แล้วเปลี่ยนชื่อ Layer ทำจนครบทุก Layer ทุกท่าทางตามที่กำหนด ขั้นตอนที่ 2 คลิกที่ Panel Timeline จากนั้นคลิกลูกศร ตรงคำสั่ง Create Video Timeline เลือก Create Frame Animation ขั้นตอนที่ 3 ที่เฟรมทำการยกเลิกการแสดงภาพทุกภาพจากเฟรม ยกเว้นเฟรมที่ 1 จากนั้น New Frame ตรงแถบ Timeline เพื่อเพิ่มเฟรมของ Animation แล้วปิดไอคอนดวงตาเฟรมที่ 2 ทำให้ครบทุกเฟรม จะเห็นได้ว่าเวลาในการแสดงของทุกเฟรมบนไทม์ไลน์นั้นจะเป็น0วินาที เราสามารถปรับเปลี่ยนในการแสดงผล ควรเลือกอยู่ที่ระหว่าง 0.3 ถึง 0.5 วินาที และเลือกเป็นเฟรมเพื่อให้เล่นวนไปไม่มีที่หยุด ขั้นตอนที่ 4 ทำการเซฟโดยคลิกที่ปุ่มไฟล์ และเลือก Export เลือก Save from Web คลิก Save As ตั้งชื่อชิ้นงานตามที่เราต้องการได้เลย